วิธีใช้น้ำยารมดำตะกั่วจากบ้าน DIY เทน้ำยาใส่ภาชนะ ชิ้นงานตะกั่วที่ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว จุ่มแช่ชิ้นงาน เขย่าแกว่งให้ทั่ว นำชิ้นงานขึ้นล้างน้ำเปล่า ชิ้นงานจริงที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่จะทำให้ชิ้นงานของคุณมีมูลค่ามากกว่าเดิม สินค้าคุณภาพจากบ้าน DIY น้ำยาแต่งผิวพระที่เซียนยกนิ้วให้